โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง สุขสุขคนครับมื้อนี้ก็ มีเวลาหน่อยหนึงครับ พาพี่พาน้องมาหาใส่กุ้งเบิ่งว่าสิ มีกุ้งบ่ครับ บ่ได้ใส่มาโอ้ตั้งแต่หน้า หลังจากว่าหน้าปังแล้วบ่ได้ใส่เลยพี่น้องเพราะว่า สระมันก็โดนสูบไปเนาะ วันนี้ก็เลย ทิมไว้ช่วงระยะติดหน้าปัง ก็ลองมาใส่เบิ่งแล้วครับนี่ว่ามันสิหมานบ่หมานครับว่าสิมีกุ้งเหลือบ่ เคยไม้เนี่ยเคยใส่อยู่ว่ามันมีกุ้งแน่อยู่ตอนช่วงเขาทอกเขา หน้าปีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันก็แห้งแล้ว ว่าสิถือบ่ถือก็ลองมาลุ้นกันนำมื้ออื่นครับเพราะว่านี่ ตอนนี้ก็นาซักก็สิลองใส่เบิ่งตอนแรงๆครับ พี่น้องครับ ใส่บ่หลายดอกครับลองเบิ่งจักหกหลังนี่คันไม่มีกุ้งก็ คิดว่าสิได้ก้อยอยู่หกหลังก็ได้ก้อยพี่น้อง เพราะว่า หัวอาหารเขาก็เอาหัวอาหารปลาดุกครับเหยื่อมัน บ่ได้ผสมอิหยังเลยครับล้วนๆเลยปกติน่าซักสิผสม 2-3 อย่างหมดแล้วครับ แต่มื้อนี้ลองว่าเฉพาะเนื้อ ปลาดุกเปล่าๆเลยบ่ต้องผสมหยังมา กุ้งมันสิเข้าบ่ มาครับไปใส่น้ำหนาซักครับพี่น้องไป แถวนี้แหละครับอ้อมอ้อมนี่จะใส่หกหลังเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานพี่น้อง ไปนำกันเลยพี่น้องครับ ไปดีครับ ใส่เบิ่งไม้นี่ครับ ว่าสิถือบ่ถือพี่น้อง ไปพี่น้อง นี่นะครับไม้หนึ่งครับนี่ที่ใส่หลังนี่ครับ โอ้ยสิเขาบ่เขา ไปพี่น้องใส่ได้สองหลังแล้วครับ ไปใส่ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็มา ใส่ว่ามันสิถือบ่ถือก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องนะเพราะว่า เฮาก็บ่ฮู้ว่ากุ้งมันสิเหลือบ่ ใส่อีกเนาะแถวนี้บ่ ใส่หม้องนี้บ่หลังหนึ่ง ใส่หม้องนี้ครับหลังหนึ่งครับ นี่ใส่เลยครับพี่น้อง สามหลังมาใส่ทั้งผุ่นสามหลัง ใส่ลองใส่หม้องนี้เบิ่ง อุ๊บอุ้ย ลองมองพี่น้อง สิได้กินบ่ สิมานบ่มาน นะครับพี่น้องมาใส่อีกหลังหนึ่งแถวนี้ครับ มานบ่มาน เรียบร้อย มีหลังแล้วพี่น้องเหลือสองหลัง ใส่ทั้งคุณครับ ไปพี่น้องไป มาลุ้นมาลุ้นน้ำกันพี่น้องไม่ได้ใส่ว่ามองนี้ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองมองนี้เบิ่งครับ คือปะ เรียบร้อยแล้วครับหาหลังครับเหลืออยู่หลังหนึ่งพี่น้องไป ต่อ หลังสุดท้ายครับไม้นี่ครับ ห้อยอย่างห้อยเขามามือโลกหรือห้อย หมา พิจารณาใส่น้ำผลครับพี่น้อง โอ้ยขาด โอ้ยฟังหมด เขาเลย ลุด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 อิหยังวะ ฮะ บ่ใส่กุ้ง บ่เคยใส่จักเที่ยวลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่งว่าสิถือบ่ถือ สายขาดพี่น้องโอ้ย ต่อสายก่อนครับ ครับพี่น้องต่อสายเรียบร้อยแล้วครับนี่ หลังสุดท้ายพี่น้องพรุ่งนี้เช้ามารุ่นน้ำกัน อ๊บ มันประมาณกับมารุ่นมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ มัดไว้นี่แหละ โอ้ ปลาซิวที่เขาร้ายกว่าได้บาทนี่พี่น้อง ครับ ใส่แล้วหกหลังพี่น้อง รอบไปนี่ เดี๋ยวมือเสามาลุ้นน้ำกันครับ พอกันมือเสาพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันตอนเช้าๆครับช่วง ตี 5:40ครับ พาพี่พาน้องมา ย่าม ใส่ครับย่าม มุงครับมันจะถือว่าถือกับบ่ฮู้เด้อพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องย่ามหลังแรกมึงครับ สิหมานบ่หมานพี่น้องพุ่น เสียเขาเป็นไงวะ โอ้คือบ่เนาะพี่น้องครับ เห็นไหมครับพุ่น เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้นาซัก ปลดเสื้อก่อนพี่น้อง ปลดเสื้อก่อนเป็นจังไดวะ โอ้ งามเบิ่ง เออ คือบ่คือบ่ คือบ่ครับพี่น้องโอ้ เป็นตะปนได้ปนบ่ ตรงไหนก่อนบ่ โอ้พี่น้องนี่ครับ พอมีอยู่พี่น้องไอ้พ่อ นี่นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ โอ้นี่ก็พ่อนี่แล้วพี่น้องนี่ หลังหนึ่งซ้ำนี่ก็โอ้หกหลังนี่ก็พ่ออยู่พี่น้องครับ ซ้ำนี่ก็ พอแล้วเหรอ ถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง หลังแรกหลังแรกนะครับ พยายามหลังต่อไปพี่น้องครับ พี่น้องหลังที่สองครับ ปลดเสือก่อนพี่น้องปลดเสือก่อน หลังแรกกับพวก เขาอยู่ได้พี่น้องครับ โอ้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  น้องครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ แล้วพี่น้องหลังที่สาม หลังที่สามพี่น้องหลังที่สาม โอ้ปลาซิวปลาซิว โอ้พี่น้องปลาซิวครับนี่ นี่ครับโอ้ คืออยู่พี่น้องคืออยู่นี่ครับ นั่น เอาได้ก้อยได้ก้อยแท้แล้วมื้อนี้ นี่ครับ ปลาซิวปลาซิว น้องครับหลังที่สี่ครับ หลังที่สี่น้ำกันพี่น้อง โอ้มันนะครับพี่น้องมีวะ คือบ่ คืออยู่คืออยู่ นี่พี่น้องโอ้นั่นพอได้ก่อยอยู่พี่น้องนั่น นี่ครับ พอมีอยู่เลยพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องโอ้ จัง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  นี่ครับ โอ้ยบ่ได้ใส่ด้นว่ามีตัวใหญ่ๆบัดนี้พี่น้อง เอา เก็บครับเก็บ พี่น้องครับมาลุ้นหลังที่หาครับ หลังที่หาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วยกมาแล้ว นี่ครับ โอ้ ปึ๊บ คือบ่พี่น้อง คือบ่ ตาแดงๆ อยู่นะ เอา เอาแล้วพี่น้อง ตัวอ้วนตัวใหญ่ดีครับ พี่น้องมาเก็บครับ ครับนี่ หลังที่ 5 หลังที่ 6 มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ พี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆ อวบๆ เลยกุ้ง โอ้ย โอ้ย หกหลังนี่ได้ก้อยเลยแหละพี่น้อง ลองใส่เลาะถือแหลกเบิ่ง ไปลุ้นนำกันตอนแกะออกจากมุ้งครับ พี่น้องครับ หลังจากเฮาที่แกะ เอ้ย ออก ปลดออกจากมุ้งแล้วครับนี่ โอ้ หกหลังเลยครับนี่ ปาดกับหลายขีดอยู่ด้วยนี่ครับ อย่างน้อยก็ 2-3 ขีดแล้วครับนี่ ได้ก้อยเลยล่ะครับ ครั้งแรกเลย ลองหลังจากหายไปจัง 2-3 เดือนพี่น้องนี่ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ ใส่ขุถังแล้วนี่ครับ กุ้งครับ โตใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้องครับนี่ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ หาอยู่หากิน ใส่กุ้งมุ้งครับ ใส่มุ้งกุ้งไหมล่ะ นี่ครับ ก็ได้ก้อยแล้วครับนี่ ก้อยใหญ่ๆ เลยล่ะครับ กินสามคนบ่เบิดแล้วครับนี่ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม